ทุกคนที่เห็นผมหายไปนานคือ ผมไม่ได้เป็นไรหรอก ติดเกมเฉยๆโอเค วันนี้จะไปเล่น Grow a Garden ให้ทุกคนดูเหมือนเดิม นี่มันช้าจังวะ อะไรอะ ในตอนนี้ผมมีข่าวดีที่จะมาบอกนะทุกคน เสียงอะไร ทุกคนได้ยินเหมือนกันไหม ฮะ เฮ้ย หมาที่ไหนหอนวะ เหี้ย หมาแซมมี่เหรอ <laughs> อย่าทัวร์ลงนะอย่าทัวร์ลง โอเค วันนี้จะมาอัปเดตสวนกันหลังจากหายไปนาน อีกแล้วเสียงอะไรเสียงหมาแซมมี่จริงด้วย มาดูสิ นี่คือสิ่งที่ผมได้จากอีเวนต์ทัวร์ แม่ง Reclaimer เต็มกระเป๋าเลย มาอันนี้มา ผมจะไปปลูกอันนี้ในสวนใหม่ เสียงหมาอะไร skill ใหม่เหรอ เขาเป็นคนเหรอ อะไรอะ ใส่คุยะ โอเครออีก40วิ ทุกคนเห็นตัวเขียวๆตรงขอบแมปใช่ไหม ใครไปเกิดเข้าเรื่องบ้างแสดง ตัวหน่อย อีกแล้วเสียงหมาจากไหนเนี่ยหมาแซมมี่เหรอ ใครอยู่ฝั่งไหนก็บอกผมด้วยนะ จะดูว่ามีฝั่ง Grow a Garden กี่คน รออีก16วิ โอเค ตอนนี้ เงินผมก็มีจำนวนมากมายหลายบาทจากการที่เพื่อนผมมันให้เงินมา1 QA และสิ่งแรกที่ผมทำคือไปโดดสวน2อ่ะ เอ้ยอีกแล้วเสียงมา เปย์แล้ว ผมสุ่มได้แต่เปเนี่ย ได้แล้วปะ โอเค ได้แล้ว ฮะ ฮะ อะไรเอาไปคนละ นี่สวนสอง ไอ้ตรงนี้คือกระจุกกระท่อมหรือที่เรียกว่าหรือบ้านนั่นแหละในบ้านผมในไอ้ อะไรวะสวนใหม่เออ เสียงตัวอะไร แล้วทุกคนดูสิ นี่ผมมีต้นนี้แล้วนะมันยังไม่โตเต็มโตไม่เต็มที่ว่ามันเป็นไอ้ต้นตรงเนี้ย นะเนี่ยมันเป็นไอ้ต้นเนี้ย เนี่ยไอ้ต้นที่มันขึ้นว่า ไอ้ต้นที่มันเขียนว่า 0.5% เนี่ย โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่มา ทำอะไรวะ มาอัปเดตสวนหลังจากที่หายไปนาน นานนานเท่าไหร่จะไม่ได้ละ แต่ที่รู้เลยคือตอนนี้ปวดหัว เอ๊ะ อ๋ออันนี้ แล้วก็จะมาปลูกน้องซากุระที่โดนย้ายมาตรงนี้กัน แล้วก็ ปลูก อ๋อเสียงหมาหรือเปล่า skill ใหม่หรือเปล่าวะ อีกแล้วอีกแล้ว ปลูกบ่ได้วะ อีกแล้วอีกแล้ว เดี๋ยวทดลองดูก่อน เอ๊ะอ๋อนี่ไง ดู อ้าว นี่ก็ปกตินี่หรอ ถ้าเสียงหมาหอนตรงนี้มันมาจากไหนเนี่ย อีกแล้ว มาจากไหนอ่ะ ใครรู้บ้างเนี่ย โอ้ โหผลน่าจะใหญ่มากเลย ในที่สุดความฝันผมก็เป็นจริงไอ้ผมมีไอ้ต้นอันนี้สักทีใน อีเวนต์ถั่วเนี่ยที่มันเป็นต้นที่เขาบอกว่าหายากที่สุด เสียงไอ้นี่หรือเปล่า เสียงไอ้นี่ ขุดแล้วลูก โอเค ลืมเช็คสต็อกเลย ไหนดูมีอะไรบ้าง เหมือนเดิมเอ้ยอย่างน้อยก็มีแบมบูดีๆวะ มองแม่งเลย เอ๊ะ ขอเอลเดอร์สตรอเบอรี่ได้ไหมพวก <laughs> โอเค ปลูกน้อง โตเร็วๆด้วยจ้าลูกจ๋า ถ้าโตไม่เร็วปลูกทิ้งนะ เฮ้ย เดี๋ยวจะลองพาขึ้นไปชมบ้าน เสียงอะไรอ๋อ นี่อันนี้คือข้างบนบ้าน ดูน่าเกลียดมาก แต่ก็อยู่ได้แหละ นี่มีทีวีให้นั่งดู นั่นแหละ มีแค่นั้นแหละ แล้วก็กระโดดออกไปได้ เออ ไม่ใครเรียกทรายมา โอเคจะไว้นั้นทุกคน อีก7 ชั่วโมงกว่า มันจะเกิดสงครามระหว่างแซมมี่กับ มันจะเกิดสงครามระหว่างบักแซมมี่กับเจนเดล เชียร์เจนเดลกันนะทุกคน ใครไม่เชียร์ ขอให้ได้แต่ไฟเดซี่ เราจะปลูกองุ่นตรงไหนดีอ๋อตรงนี้ไง ใกล้ๆกับหูไลกา จริงๆก็หลอนเนี่ย หลอนนักใช่ไหม มึงหลอนนักใช่ไหม เดาแม่งเลยเดาจังได้กับบ่รู้เดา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  กระดิ่ง ไอ้นี่มันโตช้ามากเลยนะเนี่ย สงสัยจะต้องรดน้ำมันแล้ว อุ๊ย จะ10 นาทีแล้ว รดน้ำเสร็จแล้วก็ไปไหน โอเคเสร็จแล้วโอเค เฮ้ย ไอตัวนี้แยะ ไอตัวนี้แยะ วางเลย โอ๊ย โอ๊ย เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อเก็บได้แล้ว โอ้ ดูทรงน่าจะมีราคานะ นี่มันจะ8 นาทีอยู่แล้วนี่หว่า จะ10 นาทีอยู่แล้วสิ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ ฮะ โอเค1 ล้าน ไม่มีอะไรน่าซื้อเลย อันนี้หมูผีก็แอปเปิล อันนี้มา เนสดอกนี้ อันนี้สุ่ม20 กว่าอันเลยนะเนี่ยเออถึงจะได้มาสักอันหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะได้ ไอ้ นั่นไอ้ตัวนั้นแหละ แม่ง เกลียดกระโดดทับแม่งเลย มีอันไหนเก็บยังยัง แครอทของกากของเกลือ แต่ยังไงก็เราก็ต้องปลูกเว้ยอย่างน้อยก็มีกำไรเออ เฮ้ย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 ขอขายอันนี้โอเค อันนี้ก็จบคลิปเลยนะ อ้าวจบคลิปไม่มีอะไร1 ล้านโอเคจบ